คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม ตัวคลิปเป็นการสอนให้เกิดการเรียนรู้ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับเพื่อนๆ มิตรรักนักปั่นทุกท่าน มาพบกับพี่ไก่พาแตกกันอีกเช่นเคย แล้ววันนี้พี่ไก่จะมาแนะนำเกมสล็อต Genie 3 Wishes หรือเกมพรสามประการของเจนนี่เจ้ายักษ์ตัวสีม่วงตัวนี้นี่เอง ตัวเกมจะเป็นยังไงนั้นตามพี่ไก่มาเลย ก่อนอื่นเรามาดูสัญลักษณ์ตัวจ่ายแต่ละตัวกันก่อน ตัวแรกคือเจ้า scatter ก็จะเป็นรูปตะเกียงสีม่วงๆ ซึ่งมีราคาแพงที่สุดถึง 5,000 กันเลย หากเพื่อนๆหมุนได้ทั้งหมด 5 อันนะฮะ ถัดไปเป็นตัว Y ซึ่งแทนสัญลักษณ์ทุกตัว ยกเว้น scatter และตัวหมุนฟรีบวกหนึ่งก็จะเป็นรูปเจ้ายักษ์เจนนี่สีม่วง ตัว Y ของเกมนี้มีความพิเศษตรงคูณ 2 ด้วยนะฮะ ลงมาก็เป็นมงกุฎสร้อยและสัญลักษณ์อื่นๆ ราคาก็ตามนี้เลย และต่อไปส่วนนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์พร Y เมื่อเพื่อนๆกดหมุน ขณะที่ไม่ได้อยู่ในรอบ free spin หรือรอบหมุนฟรี เพื่อนๆก็จะมีโอกาสที่จะได้รับสัญลักษณ์ Y ขนาดใหญ่ตามรูปนี้เลย ซึ่งจะสุ่มมาให้เพื่อนๆได้ตั้งแต่ 1 เพลาถึง 5 เพลากันเลย แต่เสียดายตรงที่ฟีเจอร์พร Y นี้ตัว Y จะไม่คูณ 2 นะฮะเพื่อนๆ ถ้าหากมีคูณ 2 มีแตกยับแน่ ต่อไปก็จะเป็นฟีเจอร์หมุนฟรีหรือ free spin นั่นเอง เมื่อเพื่อนๆได้สัญลักษณ์ scatter ในตำแหน่งใดๆมากกว่า 3 ตัวขึ้นไป ก็จะเข้าสู่ฟีเจอร์หมุนฟรี ในการหมุนฟรีนี้ก็จะมีให้เพื่อนๆเลือกการหมุนฟรีแบบ 12 รอบ 8 รอบ และ 5 รอบ ก็คือพรสามประการของเจ้ายักษ์เจนนี่นั่นเอง หากเพื่อนๆเลือกหมุนฟรี 12 รอบ ตัวสัญลักษณ์ที่เป็นตัวเลขและที่เป็นภาษาอังกฤษจะถูกลบออกจากเพลาให้เหลือเพียงรูปสัญลักษณ์ที่มีราคาจ่ายแพง และยังไม่พอยังคงมีสัญลักษณ์ Y แถมมาด้วยสัญลักษณ์หมุนฟรีบวกหนึ่งเพิ่มเข้ามาอีกด้วย ว้าว สุดยอดเลย โอเค เรามาต่อกันที่หากเพื่อนๆเลือกหมุนฟรี 8 รอบ จะมีความพิเศษอยู่ที่ระหว่างการหมุนฟรี จะมีโอกาสที่เพื่อนๆจะได้รับสัญลักษณ์ Y แบบเดินทางได้ เช่นหากเพื่อนๆได้รับ Y ขวาสุดหรือเพลา 5 Y ตัวนั้นก็จะยังคงอยู่ต่อ แต่จะค่อยๆเลื่อนไปด้านซ้ายทีละช่องทุกครั้งที่เริ่มหมุน ไปจนกว่าจะถึงเพลาที่ 1 หรือเพลาซ้ายสุด ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆมีโอกาสรับรางวัลได้เรื่อยๆ แบบต่อเนื่องนั่นเอง แต่ถ้าหากเพื่อนๆเลือกหมุนฟรี 5 รอบแล้วล่ะก็ เพื่อนๆก็จะพบกับเจ้ายักษ์เจนนี่มาพร้อมกับตัวคูณเงินรางวัลที่เริ่มตั้งแต่คูณ 5 และการหมุนฟรีทุกครั้งเจ้ายักษ์เจนนี่ของเราก็จะเพิ่มการคูณให้ทีละ 5 กันเลย ซึ่งสามารถรับได้สูงสุดถึงคูณ 100 หากเพื่อนๆโชคดีได้สัญลักษณ์หมุนฟรีบวก1เรื่อยๆนะฮะ ถือว่าแจ๋วสุดๆกันไปเลย และสุดท้ายวิธีชนะของเกมนี้มีทั้งหมด 243 วิธี โดยสัญลักษณ์ต้องอยู่ต่อกันจากซ้ายไปขวาตามรูปเลย รูปซ้ายคือรูปที่ชนะรางวัล รูปขวายังไม่ชนะรางวัลนะฮะ โอเค ต่อไปเรามาดูตัวเกมกันต่อเลยดีกว่า หน้าตาของตัวเกมออกแบบมาในโทนสีม่วง ท่ามกลางทะเลทรายในยามค่ำคืนนะฮะ และราคาการเดิมพันของเกมนี้ต่ำสุดอยู่ที่ 5 บาท สูงสุดที่ 2,000 กันเลย และนี่คือตัวอย่างการหมุนของพี่ไก่กับ bet 5 บาทนะฮะ สล็อตเกมนี้จะมี 5 เพลา 3 แถว ซึ่งการที่มีแถวน้อยก็จะเพิ่มโอกาสให้เพื่อนๆ จะได้รับรางวัลสูงขึ้น แถม Y มีการคูณ 2 และมีฟีเจอร์ Y ตัวใหญ่มาอีก ซึ่งทำให้การเล่นนั้นง่ายขึ้นเป็นอย่างมากเลย เพื่อนๆ คนไหนยังไม่เคยลองมาสัมผัสสล็อตเกมนี้ พี่ไก่แนะนำลองดูกันสักครั้งแล้วคุณจะติดใจ ต่อไปมาดูฟีเจอร์หมุนฟรีของพี่ไก่กันบ้าง เมื่อเพื่อนๆหมุนได้ scatter ตั้งแต่ 3 ตัวขึ้นไป เจ้ายักษ์เจนนี่ของเราก็จะให้เลือกการหมุนฟรี 3 แบบ มาดูกันว่าทั้ง 3 แบบนี้มีความแตกต่างกันยังไง เรามาดูแบบหมุนฟรี 12 รอบกันก่อน หมุนฟรี 12 รอบนี้จะมีสัญลักษณ์ที่จ่ายแพง เพื่อนๆสังเกตว่าโอกาสที่จะเข้าตั้งแต่ 4-5 เพลานั้นสูงมากทำให้โอกาสที่เพื่อนๆจะได้รับรางวัลใหญ่ๆนั้นก็สูงขึ้น และมีจำนวนรอบหมุนฟรีถึง 12 รอบกันเลย มาต่อกันที่การหมุนฟรีแบบ 8 รอบจะเป็นยังไงนั้น มาดูกันเลย เพื่อนๆสังเกตตัว Y ที่พี่ไก่หมุนได้นะฮะ จะยังคงอยู่และทุกครั้งที่เริ่มหมุน ก็จะเคลื่อนไปทางซ้ายทีละช่อง ไปจนสุดเพลาที่ 1 ซึ่งทำให้เพื่อนๆ มีโอกาสได้รับรางวัลคูณ 2 แบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ยิ่งถ้าเพื่อนๆเจอตัวจ่ายราคาแพงนะ มีแตกแน่นอน และสุดท้ายเรามาดูที่การหมุนฟรี 5 รอบกัน จะพิเศษยังไงนั้นตามพี่ไก่มากันเลยสำหรับการหมุนฟรี 5 รอบนั้น เจ้ายักษ์เจนนี่จะเพิ่มการคูณให้กับเพื่อนๆ เริ่มตั้งแต่คูณ 5 และจะทำการเพิ่มคูณทีละ 5 ทุกรอบการหมุนฟรี สูงสุดถึง 100 กันเลย ลองคิดดูสิว่าหากเพื่อนๆได้สัญลักษณ์ตัวที่จ่ายแพง พร้อมกับตัว Y เพื่อนๆจะได้รับรางวัลโบนัสคูณมากมายขนาดไหน จัดได้ว่าเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นฟีเจอร์การหมุนฟรีทั้ง 3 แบบก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจและดวงของเพื่อนๆแล้วนะฮะ ว่าเพื่อนๆจะเลือกแบบไหน ซึ่งแต่ละแบบก็มีความแตกต่างกันออกไป และนี่ก็คือทั้งหมดของเกมสล็อต Genie 3 Wishes ที่พี่ไก่นำมาแนะนำกันในวันนี้ เกมที่เข้าง่ายตัววายเยอะ พี่ไก่รับรองว่าเพื่อนๆจะไม่ผิดหวังกันอย่างแน่นอนสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากลองมาสัมผัสเกมนี้ สามารถแอดไลน์ของพี่ไก่มาได้ที่ @allgamer เลยนะฮะ อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะฮะ @allgamer พี่ไก่ก็จะแนะนำเว็บที่ปลอดภัย จ่ายจริง และโอนไวให้กับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วยนะฮะ วันนี้พี่ไก่ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ